Let's go. Whoa, oh, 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 oh. Let's go. Whoa, oh, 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 oh. Let's go. Far away from here. Let's go. Far away. Let's go. Whoa, oh, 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 oh. Let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ตลาดคนลำดวน ซึ่งวันนี้มีการจัดกิจกรรมเล่นรู้ช๊อปโดยห้องเรียนตามใจ และข้างในจะมีอะไรบ้าง และมีกิจกรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุก ทั้งเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยของกลุ่มคนหลายวัยที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ บริเวณงานเล่น รู้ ช๊อป กับกิจกรรมห้องเรียนตามใจ ในวันนี้มีร้านค้าทั่วไปของตลาดคนลำดวน ร้านค้าของเด็กเยาวชนที่ได้มาเรียนรู้การขายของ ร้านค้าจากกลุ่มเกษตรกรที่นำสินค้าทางการเกษตรมาร่วมแบ่งปันผลผลิต
เข็มเห็ดเข็ม แมงกะชอน แมงจีซอน อันนี้ดักแด้ ตั๊กแตน อันนี้หนู วันนี้มาขายอะไรคะ
เอามะนาวมาขายครับ
แค่มะนาวเหรอคะ
มะนาวผักด้วยครับมะม่วงก็มีครับหลายอย่างเลยปลาสดก็มีครับ
แล้วของพวกนี้ได้มาจากไหนคะ
มาจากสวนครับ ปลอดสารเลยสามแยกมะนาวหวานนี่สารปลอดไอ้ปลอดสารนี่สิบบาทครับถุงละสิบบาท มะม่วง ทางตะกร้าครับ แปดสิบบาท ปลาครับปลาสดก็มีครับปลาสดถุงละสี่สิบบาทครับ
ถัดมาจะเป็นลานการเรียนรู้ การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การทำขนม เรียนรู้ทักษะ การต่อยอดพันไม้ การร้อยลูกปัด การทำภาพพิมพ์ นกฮูกจากเศษไม้ และฐานวาดภาพระบายสี
นะครับ ชมผลงานครับ
อีกทั้งบริเวณเดียวกันยังจัดเป็นลานเล่นของเด็กๆ เพิ่มทักษะประสบการณ์ทั้งการจินตนาการและพัฒนากล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรง นอกจากนี้ภายในโดมยังเป็นพื้นที่การแสดงของเด็กและเยาวชนในด้านดนตรี สร้างความสุนทรีย์ให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
ปลาปลาสวนแก้มฟาร์มปลาน้ำที่ตลาดคนลำดวนนะคะ บรรยากาศตอนเย็นก็จะแบบ ฟินๆเลยค่ะ มีร้านส้มตำ
ค่ะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
เล่นรู้ช๊อปค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ประทับใจที่สุดเลย เป็นงานแรกที่ประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้อีกไหมคะ
อยากสิคะ อยากให้อาทิตย์ละครั้งด้วยซ้ำไป
ตลาดคนลำดวนแห่งนี้ได้สร้างความสุข ผู้คนได้มาพบปะ พูดคุย สนทนากัน เด็ก ๆ มีพื้นที่ในการเล่น และเรียนรู้อย่างปลอดภัย มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ สร้างคุณค่าให้กับตนเอง สร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้า สร้างบรรยากาศแห่งความรัก ความอบอุ่น ในแบบครอบครัว ครอบครัวเรา ครอบครัวคนลำดวน
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมเล่นรู้ช๊อปในวันนี้ ซึ่งบรรยากาศภายในนะคะ ก็จะมีเสียงหัวเราะของเด็กและผู้ใหญ่ที่มาร่วมกิจกรรม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าทั้งมีการลานเล่นแล้วก็ลานกิจกรรมเรียนรู้อะไรต่างๆ และโอกาสหน้าจะมีกิจกรรมนี้อีกไหมเราติดตามเลยค่ะ